อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับแม่โก้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่โก้ก็จะมาชวนทุกคนนะคะ ล้างจมูกกันค่ะ ซึ่ง วันนี้ก็ มีตัวนี้นะคะเป็นเกลือสำหรับล้างจมูกของ hashi ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้เนาะ หนึ่งกล่องราคาประมาณหกสิบกว่าบาทค่ะ ก็จะมีเป็นซองๆแบบนี้ให้สามสิบซองนะคะ สำหรับหนึ่งซองเนี่ยเราจะผสมกับน้ำสะอาดนะคะ ซึ่งแม่โก้ก็จะใช้น้ำต้มสุกค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นี่ อันนี้แม่โก้ก็จะติดไว้เลยนะคะสำหรับล้างจมูก นี่ค่ะ เราก็ผสมลงไปเลย ใช้ง่ายค่ะ
มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่แม่โก้ได้ทำน้ำเกลือฉุกเฉินใช้ ก็คือตอนนั้นเป็นตอนที่เราหาน้ำซื้อน้ำเกลือไม่ได้เนาะเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเกลือปรุงอาหารเนี่ยค่ะผสมกับน้ำต้มสุกนะคะ ก็ใช้ได้ แต่อาจจะระคายเคืองจมูกเนื่องจากเขาจะมีพวกไอโอดีนแบบนี้นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะสองนี้
เนี่ยค่ะสารประกอบเขา ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในการผลิตยา แล้วก็ไม่ใส่สารไอโอดีน หรือว่าสารกันเสียด้วย มี พี เอช เป็นกลาง ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ วิธีใช้ก็คือละลายเกลือหนึ่งซองในน้ำสะอาด ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็คนให้ ให้เขาเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ อันนี้แม่ก็จะแกะอันใหม่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ เวลาที่ล้างจมูก จะใช้สลิงอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ออกไปข้างนอกมาแม่ก็จะล้างจมูกทุกวันเลยนะคะ เพื่อล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ที่จมูกของเรานะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นจุกนะคะสำหรับช่วยในการล้างจมูกก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ เราก็จะใส่ไปตรงนี้ ใส่อย่างนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ไม่เจ็บเนาะ เนี่ยค่ะ นี้ เนาะ เราก็คนเลย นี่ก็คน อุ้ย ค่อยๆนะคะ คนให้เข้ากัน เราสามารถใช้น้ำสะอาดนะคะ ซื้อตามร้านแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้น้ำต้มสุกก็ง่ายดีค่ะ ก็ดูดมา อย่างนี้ก็จะได้เป็นน้ำเกลือล้างจมูกแล้วนะคะ อันนี้รู้สึกว่ามันใช้แล้วมันประหยัดค่ะ ถ้าเราล้างเป็นประจำเนาะ มันก็จะประหยัดดี เพราะว่ามีตั้งสามสิบซองค่ะ เขามีรู้สึกจะมีสองสูตรนะคะ มีสูตรอ่อนโยนกับ สูตรธรรมดานะคะ เนี่ย สามารถหาซื้อได้ตาม ตามร้านยาทั่วไปเลย แล้วก็หรือใครจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะ แล้วก็อันนี้ก็รู้สึกว่าจะสามสิบกว่าบาทนะคะ มีสองอัน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่โก้ด้วยเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็จะได้เป็นคนที่ได้รับชมคลิปแม่โก้ก่อนใครเลยเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ